สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะครับพี่ทิศครับ ต้อนรับเข้าสู่ตามหงส์ลงสนามครับ จากเอสตาดีมอนติลิบี้นะครับ ในสเปนนะครับ ก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลีกเฟสนัดที่ หก โอ้โห คือใครดูบอลมันเนี่ย คงต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยสั่งล็อกสเปคเลยครับสำหรับอาร์เนอร์สล็อตนะครับ โอ้โห ปาดเยลสั่งลิเวอร์พูลบล็อกเกมแบบ <laughs> ตลอดทั้งเกม ใครดูแล้วอึดอัดมากนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการนะครับที่ตั้งธงลงไปนะครับ ผมก็นำมา สี่ จุดมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ ในนัดที่ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเอาชนะจิโรนาบนแผ่นดินกระทิงนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับในนาทีที่ หกสิบสาม เป็นตัวเลขสถิติที่นำมาฝากกันด้วยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเตะบิ๊กเอียร์ที่แผ่นดินสเปน สิบเจ็ด ครั้ง ชนะแปดแล้วครับตอนนี้นะครับชนะไป แปด แพ้ไป หก แล้วก็เสมอ สาม นะครับนัดแรกที่ลิเวอร์พูลไปเล่นถ้วยใหญ่ถ้วยนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับครั้งนั้นเนี่ยไปที่แคว้นบาสแล้วก็เอาชนะแอตเลติกบิลเบา หนึ่งศูนย์ นะครับครั้งนี้ไม่เสียประตูถือว่าเป็นการไม่เสียประตูเกมที่ ห้า ที่สเปนนะครับ แล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหถือว่าฟอร์มดีสุดๆนะฮะในศึก ยู ซี แอล ด้วยนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงสองหนาวเหมือนเดิมนะครับรับลมเย็นก็ หก เกมชนะรวดมี สิบแปด แต้มตรงกันข้ามกับ กิโรนาซึ่งชนะ หนึ่ง แพ้ ห้า มีแค่ สาม คะแนนตกรอบนะครับก็เจ้าบ้านเน้นเกมรับแต่พอสวนกลับเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นพิษนะฮะส่วนใหญ่แนวรุกเนี่ยจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ <laughs> นี่คือ สี่ ประเด็นจัดมากับบีแหลมสิงห์ทีวีจ้า บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีมอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ไปดูบอลอังกฤษทั้งทีต้องไปกับของแท้เท่านั้นบีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอตะลุยบอลอังกฤษปีที่ สิบเอ็ด กับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันเกมแห่งตำนานจิกโกกิโลเดียวลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้าพร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่าทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งถึงแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า แปด วัน ห้า คืนจุใจกับ ห้า เมืองดังสนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือแอดไลน์ at บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพิทิตเอ้ย ท่านผู้ชมครับนอกจากจะติดตามผมได้ที่นี่นะครับก็ยังมีที่ Facebook Fanpage ของบีแหลมสิงห์นะครับ Twitter TikTok แล้วก็ติดตาม งานต่างๆนะครับก็ มากมายนะครับโดยที่ท่านสามารถที่จะติดตามข้อเขียนได้ทุกวันที่หนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแล้วก็ทั้งการบรรยายฟุตบอลบุนเดสลีกาผ่านทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ ในทุกสุดสัปดาห์แล้วก็งานนะครับก็คือวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับในรายการ Arena สามสิบหก นะครับทุกวันเสาร์ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีที่ พี พี ที วี นะครับเอาละฮะแล้วก็ทริปทัวร์ตอนนี้ใกล้จะเต็มเหลือที่สุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ the last one นะครับ Final Call แล้วนะครับเราจะเดินทางไปดู Merseyside Derby นัดสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันณสนาม Anfield นะครับก็คือลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันในวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทถ้าท่านอยากดู plus คู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนซิตี้ด้วยก็เพิ่มนะฮะเป็นออปชั่นเสริมเข้ามานะครับนี่คือกิจกรรมใหญ่ประจำปีนะฮะของประจำซีซั่นนะฮะของบีแหลมสิงห์หลังจากที่เรา ทำหนังสือออกมานะครับมีงานเปิดตัวหนังสือซึ่งแฟนๆมากันเป็นร้อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเอาไว้ณโอกาสนี้เช่นเดียวกับทำทริปทัวร์ก็ให้การต้อนรับจนล้นหลามเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือวิธีที่ตั้งธงลงไปโอ้โหอย่างที่บอกครับตั้งธงลงไปเล่นในเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นเหมือนเรียกแมตช์ฟิตขอโทษแฟนจิโรน่านะครับ คือ มันเล่นเหมือนแมตช์เรียกแมตช์ฟิตจริงๆ หลายจังหวะที่เล่นแล้วอาศัยการครองบอลเป็นหลักไม่เข้าปะทะ ไม่เล่นเกมหนัก ซึ่งน่าสนใจมากนะครับวิธีนี้เพราะว่ามันเป็นเกมที่เล่นถูกสั่งลงไปให้เล่นแบบถนอมตัว แต่เป็นหนึ่งในเกมใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะนะครับเล่นยากนะครับเกมนี้เล่นยากจริงๆมันไม่ได้ยากมาจากคู่แข่งนะ มันยากมาจากคำสั่งของ อาร์เน สล็อตนะครับและการที่ใช้ผู้เล่น ชุดใหญ่ลงสนามเนี่ยมันเหมือนเป็นการเสี่ยง แต่เนื่องจากสุดสัปดาห์ไม่มีเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้พักมา หกเจ็ด วันนะฮะแต่ลงไปแล้วเหมือนเสี่ยงแต่ไม่ให้ทุกคนเล่นด้วยความเสี่ยงอะนะครับซึ่งถือเป็นวิธีคิดและวิธีทำ วิธีหนึ่งที่แปลกดีนะครับ แล้วก็พอได้ประตูแล้วล็อกสเปคทันที ซึ่งเป็นครั้งหนึ่ง ที่เราเห็นได้ว่าเน้นสุดๆก็คือเรื่องของผลการแข่งขัน ไม่ได้สนใจว่าจะชนะเท่าไหร่ แฟนบอลจะชอบสไตล์แบบนี้หรือไม่แต่ตำราพิชัยสงครามแบบนี้เนี่ยนะครับมันนำไปสู่ชัยชนะในแต่ละเกม มันไม่ใช่เป็นการเอาตัวรอดนะครับแต่เป็นเป็นชัยชนะที่มาจากการวางแผนที่แยบยลมากเพราะฉะนั้นแฟนฟุตบอลหลายคนอาจจะบ่นในเรื่องของการเล่นนู่นนั่นนี่นะครับไม่เร้าใจแต่นี่คือสล็อตบอลของแท้ที่คือข้อแรกนะครับข้อที่สองครับการกลับมาของเทพพิทักษ์อย่างอลิสันเบเกอร์นะครับถือเป็นความชัดเจนครับของสล็อตที่เขากล่าวตลอดนะครับว่าถ้าอลิสันเบเกอร์กลับมาฟิต นี่คือมือหนึ่งของทีม แล้วเขาก็ทำจริงนะฮะ น่าสนใจก็คือกองหลังชุดเนี้ยที่ starting line up กับอลิสันเนี่ยอยู่กันมานานมากนะครับโอ้โห เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโจโกเมสเฟอร์จิล ฟานไดค์แล้วก็แอนดรูโรเบอร์สัน แล้วก็อลิสันเบเกอร์เท่ากับว่า line four และผู้รักษาประตูชุดนี้ได้สตาร์ทร่วมกันครั้งแรกในรอบเกือบสองปีนะครับ หกร้อยห้าสิบหกวันท่านผู้ชมเนี่ย เรียงเนี่ยเบเกอร์ฟานไดค์เทรนต์ ร็อบโบโกเมสนะครับนี่เป็นผืนที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะฮะแชมป์ปี สิบเก้า ยี่สิบ ถ้าลองคิดดูอยู่กันมานานมาก สิบเก้า ยี่สิบ นี่คือทีมที่เป็นแชมป์บอลลีกนะครับ อาริซอนกลับมาเป็นมือหนึ่งนะหายเจ็บ hamstring ได้เฝ้าเสานัดแรกตั้งแต่ ห้า ตุลาคม ห้า ตุลานี่ก็คือวันที่ผมเปิดตัวหนังสือเสาห้านะครับเสาห้าหนังสือ From Kop End to Kop End นะครับก็สั่งได้เหมือนเดิมนะขายของไปด้วยใกล้จะหมดแล้วนะครับ โชว์เซฟสำคัญ ห้า ครั้ง ตรงกันข้ามก็เช่นเดียวกันอีกฟากฝั่งหนึ่งเปาโลกาสตานิก้า อดีตผู้รักษาประตูของสเปอร์คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผู้เล่นของจิโรนาที่สตาร์ทเมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนนี้นะครับ เป็นผู้เล่นที่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย หกคน เกินครึ่ง เกินครึ่งลงกันยั้วเยี้ยหมดเลยนะครับ ทีนี้กาสตานิก้าเองก็เซฟอุตลุดเช่นกันด้วยการปฏิเสธลูกยิงสองครั้งซ้ายทีขวาทีของดาร์วินนูนเยส เซฟลูกยิงเสาแรกของดูโรเบอร์สันแล้วก็เซฟลูกยิงทั้ง open play แล้วก็ฟรีคิกของอเล็กซานเดอร์โนปฏิเสธได้ได้อย่างหมดจดนะครับ ผู้รักษาประตูของทั้งสองทีมเนี่ยทำให้เกมเนี่ยมันไม่ขาดแล้ว Still Alive เกมยังอยู่นะครับผลงานดีมาก คือโดยเฉพาะเบเกอร์เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าและเป็นมาตรฐานนะครับ ส่วนกัสซานิก้าเนี่ยต้องบอกว่าผีเข้าครับเมื่อคืนนี้เล่นดีเหลือเชื่อจากฟอร์มตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาคือใครได้เห็นกัสซานิก้าเล่นคงจะเห็นนะฮะว่าฟอร์มในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยผิดพลาดเยอะตอนนี้เขากลับมา เรียกว่ามีสมาธิที่ดีขึ้นนะครับผู้รักษาประตูทั้งสองทีมดีจริงๆและการได้อลิสันเบเกอร์กลับมาคือเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะครับควีวินเคเลเฮอร์ทำหน้าที่ของเขาได้ดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ต้องยอมอลิสันจริงๆแต่ว่าไม่ต้องห่วงแฟนคลับของอลิสันเบเกอร์ ก็เดี๋ยวได้ดูแมตช์ฟูลแลมใช่ไหมแล้วคาราบาวคัพกลางสัปดาห์หน้าลิเวอร์พูลจะเล่นกับ ทางซาอุตันนะครับที่เซนต์แมรี่เนี่ยเกมนั้นน่ะ ตัวของเคเลเฮอร์จะกลับมานะครับทีนี้มาถึงข้อที่สามครับข้อที่สามท่านผู้ชมก็คือ จริงๆแล้วเกมเนี้ย ลิเวอร์พูลบุกรอบเดียวจริงนะครับบุกรอบเดียว คือความน่าสนใจก็คือการครองบอลน่าสนใจมากนะครับยุทธวิธีในการเล่นก็คือทำเกมรุกมาจากสามกองหลังเมื่อคืนลิเวอร์พูลยืนเป็นช่อเห็นชัดเลยสามกองหลังยืนมุมแมลงเลยนะครับซ้ายคือแอนดรูโรเบร์ตสันขวาโจโกเมสและตรงกลางคือเฟอร์จิลฟานได ฐานตรงเนี้ยยืนปักแน่นนะครับเป็นหลักเลยแล้วให้อเล็กซานเดอร์โนนั้นขึ้นมายืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางกับไรอันกาเวนแบสแล้วจังหวะที่สองคนนี้เคลื่อนเนี่ยจะสลับกันเคลื่อนขึ้นนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นก็คือการเคลื่อนตัวไปเรื่อยนะฮะของมิดฟิลด์ที่เหลืออีกสองคนเพราะว่ารู้ว่าเกมนี้เจ้าบ้านเนี่ยตั้งรับลึกแล้วก็รับอย่างมีวินัยอยู่ตลอดเวลาเล่นแบ็กสองข้างเนี่ยทีหนึ่งสองคนจะเป็น double back อยู่ตลอดเวลานะครับซ้ายเนี่ยชัดเจนดาลิบินอาจจะช้ากว่าซาร่าครับแต่เขามีมิเกลมาคอยช่วยนะครับส่วนทางขวาเนี่ยฟานเชสอาจจะคล่องแต่ประสบการณ์น้อยก็ใช้ความคล่องเพิ่มของแบนกิลเข้ามาบล็อกอีกตัวหนึ่งทำให้ลิเวอร์พูลเล่นลำบากนะครับและนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ท่านผู้ชมที่ลิเวอร์พูลใช้มิดฟิลด์สองคนเนี่ยอีกสองคนที่เหลือต่อจากการเป็นแบบเนี่ยเล่นกว้างมากนะครับทั้งเคอร์ติสโจนแล้วก็โซโบสไลการครองบอลแบบนี้ลักษณะเลี้ยงเนี่ยไปมามันเกิดขึ้นตั้งแต่ครึ่งแรกนักบอลลิเวอร์พูลสิบคนหันหน้าเข้าหาประตูคู่แข่งขณะเดียวกันผู้เล่นของจิโรนาทั้งสิบคนหันหลังให้ประตูตัวเอง <laughs> ภาพนี้เป็นภาพจำตลอดทั้งเกมเลยนะเอาก็จริงก็คือพอลิเวอร์พูลบุกหนักเนี่ยบุกรอบเดียวครับหลังจากที่ผ่านเกมสิบนาทีของครึ่งหลังไปแล้วเป็นช่วงที่เจ้าบ้านเนี่ยเปิดฉากมาลุยหนักเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงนะแต่ว่าของดันจูมานะครับแล้วก็จากนั้นหายไปเลยนะครับทีนี้ลิเวอร์พูลก็ครองบอลอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบสิบนาทีค่อยๆคลึงเป็นกระท้อนเลยครับค่อยๆเจาะเข้าไปหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษไม่ได้ออกสลับตำแหน่งกันแบบอุตลุดไปหมดจนกระทั่งดอนนี่ฟานเดอเบกนั้นเสียสมาธิไปเองแล้วก็ไปทำฟาวล์ทำฟาวล์หลุยส์ดิอาซเป็นที่มาของการได้ประตูนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจริงๆพอฟาวล์เสร็จแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมผู้ตัดสินถูกส่งสัญญาณมาทีมงานจากฝรั่งเศสนะครับก็ให้ไปดู วี อาร์ แล้วก็แค่แป๊บเดียวก็รู้เรื่องครับไปดูเดี๋ยวเดียวถ้าดูเดี๋ยวเดียวแล้วเดินกลับมาเนี่ยคือจุดโทษเลยนะครับแล้วก็ชัดเจนโมเมดซาลาห์สังหารเข้าไปซึ่งเอาเข้าจริงนะฮะจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะเดียวของเกมจริงๆท่านผู้ชมที่ลิเวอร์พูลเดินเครื่องหนักมากที่เหลือนั้นเล่นเคี่ยวและเคี่ยวสุดๆนะครับผมแบ่งสัญลักษณ์แห่งความเคี่ยวขอไข่ไม่โทกับเคี่ยวคอควายไม่เอกเนี่ยนะครับเพื่อความชัดเจนก็คือหนึ่งการครองบอลเอาไว้กับตัวให้นานที่สุด สอง หลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุด สาม ก็คือการใช้กำลังให้น้อยที่สุดในช่วงที่ลิเวอร์พูลกดตอนนั้นเนี่ยมันมีสามข้อนี้ที่แตกออกมาเป็นข้อ สามจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม เนี่ยให้เห็นชัดเจนก็คือครองบอลเอาไว้ อย่าเสียบอล สอง อย่าปะทะ มันวิ่งมาจ่ายแล้วฉากหนีนะครับแล้วสามเนี่ยใช้กำลังให้น้อยที่สุดเคลื่อนตัวก็จริงแต่เคลื่อนตัวอยู่ในระยะใกล้นะครับอืมนี่ก็ถือว่าเป็นอย่างที่บอกมันเหมือนเตะแมตช์ฟิตแล้วก็ปิดท้ายด้วยสี่ครับนี่คือตัวเลขจากเมื่อคืนนี้และบทสัมภาษณ์ในศึก ยู ซี แอล นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วหกเกมลิเวอร์พูลชนะรวด มีสิบแปดคะแนนเต็ม ยิงได้สิบสามเสียประตูเดียวครับนั่นก็คือเสียประตูแรกสุดในเกมแรกกับ เอซี มิลานจากนั้นไม่เสียประตูเลยนะครับ แล้วก็โมฮาเหม็ดซาลาห์นี่คือประตูที่ห้าสิบในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของเขาการยิงลูกโทษลูกนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับ ก็ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแล้วก็เทคนิคนะครับ ซาลาห์ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ห้าแล้วนะครับของดาวซันโวตลอดกาลของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับทำไปแล้วสองร้อยยี่สิบเจ็ดลูกตามหลังบิลลี่ลิดเดิลเพียงแค่ประตูเดียวแล้วครับตำนานของลิเวอร์พูลคนแรกนะครับบิลลี่ลิดเดิลอันดับหนึ่งแน่นอนยังคงเป็นเอียนรัชแตะยากครับสามร้อยสี่สิบหกประตู อันดับที่สองคือโรเจอร์ฮันต์สองร้อยแปดสิบห้าประตู แล้วอันดับที่สามคือกอร์ดอนฮอดสันสองร้อยสี่สิบเอ็ดประตูเพราะนั้นซาร่าเนี่ยไม่ได้ห่างอันดับสามอย่างกอร์ดอนฮอดสันเท่าไหร่นะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดไปสู่สองร้อยสี่สิบเอ็ด โอ้นี่ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ขณะเดียวกันอลิสันเบเกอร์ทาบสถิติคลีนชีตมากที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีก เท่ากับเปเป้เรน่าในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลยี่สิบเอ็ดเกมนะครับเปเป้เรน่าเนี่ยลงเล่นสี่สิบหก นะฮะ ยี่สิบเอ็ดเกมอลิสันเบเกอร์สี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดเกมนะครับอาร์เน สล็อตเองก็ชื่นชมการกลับมาในครั้งนี้ของอลิสันเบเกอร์นะครับ ว่าทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แต่ตัวเขาเนี่ยบอกว่าเขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับฟอร์มการ pressing ของทีมนะครับ <laughs> แกไม่ค่อยพอใจการ pressing นะฮะก็กล่าวเป็นภาษาถิ่นเหมือนเดิมนะครับผมก็จะใช้ไปเรื่อยๆของผมแบบผมชอบนะครับแกบอกว่า ผมชอบวิธีการนำบอลมาจากแนวหลัง ซึ่งเราเนี่ยควบคุมได้ทั้งหมดครับ แต่อย่างไรก็ตามเรามีเกมรุกที่ไม่มากพอเราทำช้าเกินไปหน่อยทำให้พวกเขาเนี่ยลงไปรับกันแน่นได้อย่างรวดเร็วเลยครับผมนะฮะเราหาทางบอลขึ้นไม่ได้เท่าไหร่เลยครับผม <laughs> สล็อตก็บอกแบบนี้แต่สล็อตก็บอกว่าภาพรวมเนี่ย ของเราเนี่ยทำได้ดีและเราทำในสิ่งที่เหลือเชื่อก็คือชนะทุกนัดในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนะครับ ประเด็นอันนี้ก็สำคัญสล็อตพูดถึงดาร์วินนูนเยสครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ผมเห็นด้วยก็คือเขาพลาดโอกาสไปหลายครั้ง ในหลายเกมที่ผ่านมา จากนั้นคำถามก็จะถูกตั้งขึ้นมาอยู่เสมอสำหรับผู้เล่น กองหน้านะครับ สล็อตเองก็บอกว่าตัวเขาเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ นูนเยสเนี่ยเกิดอะไรระหว่างความมั่นใจที่ที่ค่อนข้างต่ำกับสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้เนี่ย เขาบอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่านะครับชลอตบอกว่ากองหน้าทุกคนทั่วโลกต่างมีช่วงเวลาที่ทำประตูได้ในทุกสถานการณ์ทำยังไงก็เข้า กับช่วงเวลาที่ทำยังไงก็ไม่เข้าประตู เขาบอกว่าสิ่งดีๆในตอนนี้นะฮะของอทางตัวของดาร์วินนูนเยสก็คือ ช่วยในวิธีการเล่น ให้กับทีมได้ค่อนข้างดีนะครับสามารถที่จะเล่นร่วมกับทีมได้ดี แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ต้องการที่จะให้นูนเยสเนี่ยทำประตูได้เหมือนกันไม่อย่างนั้นเนี่ยคงจะไม่ให้เล่นเยอะนะครับนี่คือสิ่งที่ชลอตบอกว่า จากใจของเขาเนี่ยเขาอยากเห็นดาร์วินเนี่ยทำประตูนะครับ เพราะว่ากองหน้าทุกคนต้องทำประตูและจำเป็นต้องทำประตูด้วยนะฮะนั่นคือเหตุผลที่ทำไมให้เล่นอยู่ในสนามเป็นเวลานานแต่ว่าข้อดีของดาร์วินก็คือการเข้าคุกคามคู่แข่งได้มากเป็นประโยชน์ต่อทีมแต่โชคไม่ดีที่เขาทำประตูไม่ได้นี่คือคำพูดของอาร์เน สลอตนะครับซึ่งแฟนฟุตบอลจะตีความอย่างไรไม่เป็นไรไปตีกันเองนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นข้อความของ บิ๊กเยลนะครับได้กล่าวเอาไว้นั่นเองนะครับส่วนฝั่งของอลิสันเบเกอร์ ก็ออกมานะครับโหแกเท่เลยนะครับเมื่อคืนนี้สำหรับผมเนี่ยให้แกเป็น Man of the Match ใครเลือก แบบผมบ้างพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับอลิสันเบเกอร์ก็พูดเลยบอกว่า <laughs> มันเป็นการกลับมาที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ผมมองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดเก้าสัปดาห์ที่ผมไม่ได้ลงสนามเนี่ย <laughs> ผมทำงานหนักมากเพื่อให้ได้กลับมาผมซ้อมหนักเพื่อให้ได้กลับมาอยู่ตรงนี้และมีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้อะซึ่งพอกลับมาแล้วเนี่ยผมก็ไม่เสียประตู และนี่คือชัยชนะ สำคัญมากครับผมต้องการชัยชนะมากเลยและผมก็ทำได้อะ <laughs> นี่คืออลิสันเบเกอร์นะครับก็กล่าวเป็นภาษาบราซิเลียนสำเนียงนะฮะเมื่อสักครู่นี้กินกาแฟเข้าไปเยอะนะครับแหมว่าแล้วก็โบกอีกสักโบกหนึ่ง นะครับเรียบร้อยและนี่คือ ตามหงส์ลงสนามสี่ประเด็นในสไตล์ของบีแหลมสิงห์กับชัยชนะที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่สาแก่ใจครับแต่ว่า บอกได้เลยว่า ไอ้แท็กติกกับเทคนิคแบบเนี้ย มันอำมหิตสุดๆครับท่านผู้ชมยอมแล้วนะครับโอ้ ยอมเลยนะฮะก็ถือว่า เป็นชัยชนะที่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่ามันเล่นเพื่อชัยชนะจริงๆนะครับฟุตบอลอาจจะไม่ต้องสวยงามไม่ดุดันไม่เร้าใจแต่เล่นเพื่อเอาผลลัพธ์ในการแข่งขันแล้วเล่นเพื่อไม่ต้องไปเพิ่มโควต้าอันนี้สำคัญเลยก็คือฟุตบอล เพลย์ออฟไม่ต้องเตะนะครับเกมต่อไปลิเวอร์พูลจะเล่นในสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์เจอกับฟูแล่มที่ Anfield ติดตามมาต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ที่นี่นะครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพิทิศครับแล้วก็ขอขอบคุณครับขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันขอบคุณน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นและรถยนต์ซูซูกินะครับก็มีดีลพิเศษส่งท้ายปีจนถึง สิ้นเดือนธันวาคมนี้ วันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้า พรุ่งนี้ก็มาแล้ว สวัสดีจ้า ยอดเยี่ยมมากเลยครับผม ลงมาก็เซฟหน้าดูเลยครับผม <laughs> ไปดูบอลอังกฤษทั้งที ต้องไปกับของแท้เท่านั้น บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ตะลุยบอลอังกฤษปีที่ สิบเอ็ด กับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กัน เกมแห่งตำนานจิ๊กโก๋กิโลเดียว ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้า พร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่า ทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งถึงแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า แปด วัน ห้า คืน จุใจกับ ห้า เมืองดัง สนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลยศูนย์
Running down the wing
แปดศูนย์เก้า เจ็ด ห้าสาม
นี่
สี่ สี่ เก้า หรือแอดไลน์ at บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพิทิศเอ้ย <laughs>